กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นทริปด่วนทริปเร่งทริปต้องไปเดี๋ยวนี้อีกแล้วครับท่าน วันนี้คุณพ่อก็เดินมาบอกตอน8 โมงเช้าว่า วันนี้เราจะไปชะอำกันนะ เรียบร้อยเลยตอนนี้น้องๆทุกคนกำลังแห่มาจากทั่วทุกสารทิศมันเหมือนการเปิดไฟโคมไฟแบทแมนอะปิ้งแล้วทุกคนก็แบบแห่กันมา แล้วตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเดินทางแล้วค่ะ และในทริปนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนด้วยรวมถึงตัวปื้มเอง หลังจากที่เดินเข้ามาในบ้านแล้วแม่ก็บอกว่า ปื้มไปเปิดดูกล่อง ปื้มไปเปิดดูกล่องที่อยู่มุมนั้นเสว่ามันคืออะไร
ไปเปิดดูยัง
<laughs> ไปเปิดดูมาแล้ว
ปะงั้นไปเปิดดู
ไปเปิดดูด้วยกันดีกว่าเมื่อกี้ไปแอบดูมาแต่ว่าคนเนี้ย ยังไม่ได้ดู
<laughs> ทำไมทำหน้าตื่นเต้นผอมพาม
มันคืออะไร
มันคือ นี่เลยอันนี้ไซส์เล็กมันคือ สวยไหม ผ้าเนื้อดีมากเป็นเสื้อของเยาวราชนะเพราะว่าเยาวราชมันใส่ได้หมดมีหัวเส้งแหงมีความเป็นเยาวราชมีเป็นสตรีทฟู้ดนะเสร็จแล้วก็ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ยังไม่จบค่ะยังมีข้างล่างด้วยนะคะทุกคน
อ่ะอันนี้ท่อนล่างนี่ สมมติว่าใส่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมาอย่างนี้
มันคือ ชุดเซต แล้วชุดเซตมันไม่พอไงเธอเห็นปริมาณปะ มันคือชุดทีมทุกคนในทริปนี้จะแต่งตัวเหมือนกันค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
กลัวเสียใจ แม่ไม่สั่งมาให้ทุกคนเลย
ตกใจครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็คือไม่ยอมสบตาไม่ยอมใส่แล้ว
ไหนดูซิ ไหนดูของตาลองเลยลองเลย
น้องๆยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องใส่ชุดทีมแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่าย react แต่ละคนกันว่า
คือจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่า
จะเป็นยังไง ทุกคนไม่ตั้งใจทุกคนไม่ตั้งใจ
จะให้ใส่ ครั้งนี้แต่เผอิญมันมาถึงวันนี้พอดีไง การไม่เอา XL ให้น่าจะได้
ไม่ยอมใส่ชุดทีมทั้งๆที่เป็นคนเรียก
แต่ก็ไม่ต้องใส่เพราะว่า
ทุกคนจากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกันในวันนี้แบบด่วนจี
เที่ยวทำไมต้องไปใส่ทีม ด้วย
ditch plan ทุกอย่าง
ก็ไม่ต้องท
เวีลาเขาใส่กันเรา
สวัสดี วันนี้นะคะน้องป๊อปก็มาถึงแล้วณจุดนี้แล้วคุณแม่ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆเอาไว้ให้
Oh no. Oh.
ทำไมทำหน้าแบบนั้น เธอมาเลยทำไมเธอทำหน้าสิ้นหวังอย่างนั้นแล้วเขาต้องทำหน้าดีใจ
อืม เหลืองไปแล้วน้ำเงินแล้วม่วงแล้ว
อะไร
โอ้ยเขียวเหรอ
อะไร
ไม่ มันคือเสื้อทีมเธอ
หันไปดูหน้าแล้วก่อนดูหน้า
ทุกคนก็ใส่ชุดเหมือนกัน
โอ้ยเรื่องของตังก่อน
นะ
เรื่องอะไรเราของเธอมันเอ็ม
สีเขียวเนี่ย
นี่ไงมันสีเดียวกันดูตัวอย่างนั่นไงจ้ะเอ๊ะ
เดียวกันอะไรอ่ะ เดี๋ยวปื้มจะเปลี่ยนไงเดี๋ยวป๊อปรู้ก็เลยต้องแบบ
ไม่เขายังไม่ได้ใส่ M
แกล้งๆใส่เสื้อตัวอื่น
M M M อยู่ไหน M อยู่ไหนน่าจะ M อันนี้เอาไปเลย
เธอเซอร์ไพรส์ไหม เธอดูนี่สิ ใช่ เนี่ย <laughs> Happy Merry อะไรก็ได้ ดูสิ ดูพี่โป๊ <laughs> มาหยิบของตัวเองเลย ใช่ มันคือเสื้อทีม แม่ไปจองมาให้เธอบอกเนี่ยฟันชอบใส่เสื้อฮาวายนะคะ
ฉันไม่ได้ชอบครับ
สวัสดีทุกคน ว้าว โอ้โห มีแต่คนใส่ชุดเหมือนกันเต็มไปหมดยกเว้นบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่มีแต่ท่อนล่าง
ชื่อเราต้องแบบว่าป๊อปป๊อปรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันเกินไปอ่ะ
วัยรุ่นสร้างตัว
โอเคยืนเรื่องเดียวกันเลย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราจะพักเติมพลังกันก่อน คำว่าพักเติมพลังก็คือเดี๋ยวจะสั่งกาแฟมากินตอนนี้อยู่ที่สตาร์บัคแล้วพอโตโก มัทฉะลาเต้ ใช้ทีลาเต้ของข้าพเจ้า นี่ชาเจ้าปัญหาของคนเจ้าปัญหา ถึงแล้วร้านอาหารร้านเดิมร้านเด็ด นี่ คือ aftermath นะคะ ไม่เหลือเลยเลย กินเกลี้ยงมาก ไป
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมาย ที่สุดท้ายของวันที่นี่ก็คือ ตลาดซิเคด้านั่นเอง วันนี้ผู้คนก็เยอะดีนะ นี่ขนาดวันศุกร์นะเนี่ย วันศุกร์ก็คนเยอะอยู่ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Juggling Bubble Show เฮ้ย อันนี้อันใหม่ไม่เคยเห็น เขาบอกว่าเขาจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ตลอดเดือนมีนาเลย อันนี้เดือนเมษาก็ยังจัดอยู่แสดงว่าวันนี้พิเศษ
แต่อันนี้อาจจะไม่ใช่ juggling ก็ได้นะ
ไม่แน่ ดูซิดูซิ เอ้ยอาจจะใช่นะ เขามีอุปกรณ์ด้วย
อันนี้น่าจะเป็นแบบเดี่ยวไมโครโฟน
เขามีอุปกรณ์นะ มีเป็นห่วง มี ฮุกมี
เป็นห่วง
เป็นห่วงเธอ โอ้ เดินมาอีกนิดนึงก็เจอ เขาเล่นหนังตะลุงกัน ถ้าใครอยากสนับสนุนหนังตะลุงเนี่ยก็ทิปได้ เขามี tip box ให้อยู่ แต่ละจุดก็จะมีการแสดงที่แตกต่างกัน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นหนังตะลุง เมื่อกี้เราเดินมาก็มีแสดง คนนั่งเนาะ เมื่อกี้มีคนนั่งเฉยๆ แล้วก็มี อะไรนะเขาเรียกอะไร คนยืนถ่าย painting อ่ะ paint ตัวบนตัวคน ที่นี่ก็คึกคักใช่ย่อยเลย เดินมาอีกหน่อยก็เจอโซน อันนี้เป็นโซน Jazz Weekend อันนี้จะมีเล่นดนตรีสด
อุ๊ย
เป็นวงแจ๊ส และแล้วเราก็เดินมาถึง
คนที่แต่งตัวเหมือนเรานี่นะ
มาซิเคด้าเนี่ย item ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ พัดลมเพราะที่นี่ร้อนมาก
ขออนุญาตนะคะ
โอเคครับ
คือคุณพ่อดิฉันพร้อมมากเห็นนั่นไหมคะ
โอเค ช่วงต่อไปดีกว่าสวัสดีด้วยแล้วกันอีกรอบหนึ่ง
That is a พัดลม
นะครับ
ไม่ใช่พัดลมมือถือโน
เปลี่ยนละไม่เอาละเอาเพลงแบบธรรมดาแล้ว
หมุนเองได้ตั้งได้เปิดไฟได้360องศา เวอร์ไหม ภูมิใจมากนะดูดิ
เพลงนี้พรุ่งนี้ขอขึ้นแบบ สี่เพลงแรกแล้วก็รวมแบบ
มันหมุนเองได้อะ
ได้ยอกยอก
นี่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 ชิลแค่ไหนอะ
F F อยาก F
โอเคโอเคเพลงนี้แล้วกัน
นี่ เอ้
มันต้องมีหลายเวอร์ชันนะ
ไม่ร้อนเพราะพัดลมหมุนเอง
ที่เนี่ยเขาจะมีขายของหลากหลายอย่างเลย มีทั้งของกิน มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งของเบ็ดเตล็ดทั่วไป งานอาร์ตก็เยอะแยะไปหมด และที่สำคัญที่เนี่ยเขาเอาหมาเข้ามาได้ pet friendly สุดๆ นี่มีเพื่อนมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใช่ไหม
ถ้าเกิดเรามีสวนจิ๋วอ่ะเราอยากได้แบบนี้ไปวาง
เออ หลายๆอันก็สวย
ใช่
ได้เป็นเป้ได้ มีสายข้างในอีกอันนึงหรือเปล่า
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นเป้ได้ มีสาย อันนี้ไว้ทำอะไร ตะกี้เดินเนินอยู่เจอเพื่อนด้วย เนี่ยน้องฮัจจุงนี่อันนี้น้องมินสูนะ แต่ว่าเจอแบบบิชองหน้าตาเหมือนกันเลย เป็นที่ที่แบบ pet friendly สุด แล้วก็ถ้าเกิดใครเอาหมามาเนี่ย ได้เจอเพื่อนๆตัวอื่นแน่นอน และอาจจะได้เจอสายพันธุ์เดียวกันด้วยนะ เพราะว่านานๆจะได้เจอบิชองวันนี้ได้เจอด้วย
น้องเขาน่ารักมากเลย
เงียบๆเลยอ่ะแบบอุ้ยกลมๆเงี้ย
ขนเขาจะออกหยิกๆอ่ะ หยิกๆแต่ดูไม่ค่อยละเอียด
ดู
แต่อาจจะเป็นเพราะน้องเขาเด็กอยู่ น้องเด็กอยู่น้องยังเล็ก
ใช่ ตกลงน้องอายุกี่ขวบอ่ะ
เขาบอกว่า บิงซูเป็นพี่ แสดงว่าน่าจะ
อืม น้องน่าจะขวบกว่าเออแต่ว่าแน่นปักเลยนะตัวเบอเริ่ม
ขวบกว่ามั้งขวบกว่า แต่ตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยน่ารัก แล้วก็ฟูฟู
ตัวแน่นเหมือนจาจัง
ใช่ อุ้ยเสียงอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้นี้อะไรไม่รู้ดังแปะแปะแปะไปดูอีกทีอ๋อ
โซไอแส้
เขาใช้แส้ตัดกระดาษ
ให้เด็กถือกระดาษไว้แล้วก็เอาแส้ช่อกระดาษขาดเลย
ไปแกล้งเด็กเขาเด็
<laughs> เด็กตกใจเด็กหนีแล้ว
กงง
เธอบิ๊กโบบิ๊กโบบิ๊กโบ
บิ๊กโบคืออะไรอ่ะ
บิ๊กโบดู อุ้ยตัวเบอเริ่มเลยน้องดูดิ
อ๋อบิ๊กใหญ่โบหมา รวมเป็น
บิ๊กโบไง
บิ๊กโบ อ๋อ ศัพท์ใหม่ว่ะ
ทำไม
วันนี้ได้ศัพท์ใหม่ละบิ๊กโบทุกคนจำไว้บิ๊กโบที่นี่เขามีหลากหลายอย่างนะดูนี่สิ มีอันนี้ของมันของอะไรนะเขาเรียก
ของ handmade ปะ
handmade เออใช่ handmade เขาเรียก handmade
local handmade
ใช่
ตัวยาวๆเขาสูงกว่าหนูเยอะเลยอะ
ใช่ เฮ้ยเธอ
เธอเขาเจอคนกวน
ใคร
นู่น
กวนจริงๆ
กวนจริงๆ
หมายถึง คนเนี้ย
กวนสับปะรด
กวนเนี่ยกวนจริงๆชมรมคนขี้เมา
อ๋อ
มีสองแก้วนี่
เอาเพลงนี้ก่อน
กินเองเนี่ย
สวัสดีคนขี้มา
เพลง
Cause girl, you're amazing. Just the way you are. Just girl, you're amazing. ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
งานเลี้ยงต้องมีเลิกราตอนนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้สัก สี่ทุ่มครึ่งได้เนาะ สี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างก็แทบจะปิดหมดแล้วเนี่ย ร้านค้าเขาทยอยปิดปิดปิดหมดเลย ตอนนี้เราก็ แบกทั้งครอบครัวแล้วก็น้องหมากลับบ้านกัน ให้ดูบรรยากาศเล็กน้อย ยังคงมีเสียงเพลงอยู่รำไรเนาะ สั่งลาลูกค้าเล็กน้อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ Morning ค่ะ วันที่2ก็พาเด็กๆมาเดินห้างนี่ ตอนนี้เรากำลังหาร้านอาหารที่น้องหมานั่งกินด้วยได้อยู่นะ ตอนนี้อยู่ที่บูพอร์ตเลย เราก็มาถึงนี่ MK นี่ดูเหมือนไม่มีโซนด้านนอก เอ๊ะแต่ฟูจิมีไหมนะ ไหนดูสิ ท่าทางจะได้พิซซ่าคอมพานีนะเนี่ย
เอาไหม
อะไรนะ
คอมพานีก็อยู่ตรง
เบียร์คาเล็ก
ใช่
อ๋อ
อาจจะมีพวกอาหารอิตาเลียน ขอบคุณค่ะ
เจอแล้วค่ะร้านที่เอาน้องหมาเข้าไปกินด้วยได้ นี่นี่นี่ ทานท่านไหนละเข้าไปนั่งกันเลยดีกว่า
ปิ้งย่างกินกันดีกว่าอาหารเนื้อเปิดตัวนิดเดียวเอง
อ่างั้นเดี๋ยว
เห็นป่ะปิ้งย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง
ไม่จะกินตรงนี้ เพราะว่าหมาเข้าได้
งั้นเราไปกิน
ร้านเบียร์
เอ้ย มีทั้งสเต็กเนื้อริบอายทั้งแบบอาหารมากมายนะจ๊ะ
เขาก็ขายตลอด
ออกแนวฝรั่งหน่อยใครอยากกินอาหารไทยเสียใจด้วย หรือเปล่า หรือเปล่า มีไหมอาหารไทย
ส้มตำ
จะมีส้มตำให้เธอไหม
ไม่มี
ไรอิฟ
อันนี้คืออะไร
ลายอิฟ เอียนสเตลอต
ลายอีฟ เอเซลอต
สเต็ก
สเต็ก
แม่น่ะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ก็เป็นเมนูหายากไง นี่เลยค่ะ ไก่ระเบิด
อืม
กระเทียม chicken garlic box
ตุ้ม เป็นไง
นี่ไม่มีไก่นี่มีแต่แป้ง
สรุปแล้วคือไก่ชุบแป้งทอด
ขาหมูเยอรมัน นี่น่องใหญ่มาก มีน้ำจิ้มให้เลือก3อย่าง
ไหนอร่อยที่สุด
Egg Benedict มาแล้ว ของโซน สีดูน่ากินมาก
ไข่เยิ้มๆ
เป็น Egg Benedict นี่เคยกินนี้รอบที่2นะ ไอ้รอบแรกก็อร่อยแล้วแต่รอบเนี้ยอร่อยกว่า ครั้งก่อนไม่มีมะเขือเทศและไม่มีแซลมอน อันนี้เขาใส่แซลมอน จะเป็นแซลมอนดิบ
มาปันให้แม่หน่อย
แล้วก็มีความเปรี้ยวของตัวมะเขือเทศค่อยตัด
น่าจะอยากให้พี่ใส่
ใช้ได้
เฮ้ย
อมหลุดหน่อย
มันจะมอมแมม
อะไรวะของดี
อยู่ตั้งห่างเองแก นั่งใกล้ใครก็แกล้งคนนั้นสิน่ะนั่งใกล้คนนี้ก็แกล้งไปสิ
ข้ามไป มือมีด ถ่ายเบื้องหลังดูนะ
มาแล้วของป๊อปแม่แล้ว อันนี้สันนอก ไข่ดาวไม่สุกแยกซอส
กลับมาดูหน้าน้องชายกับหน้าที่หลักของเขานะคะ คือการหั่น rib rack ไม่ว่าจะไปกินที่ไหนเขาก็ต้องเป็นคนหั่น สำคัญมากเลย ค่ะเธอไปจะกิน rib ยังไง
แต่ปกติคนสั่งมาเพราะอยากกินแบบติดกระดูก
พระเอกของงานนี้เลย rib eye
เรื่องนี้เชื่อพ่อแต่แรกแล้วกัน
Medium rare
น้องป๊อปสั่งอะไรครับ
สันนอก medium rare ค่ะ
เป็นยังไงครับ
Congratulations <laughs> ก็อร่อยไม่มันตรงจบ
ตรงจบ อาหารสายคลีนครับ
นี่นะคะหลังจากที่น้องได้กินทั้งขาหมูเยอรมันทั้งสเต็ก rib eye ไป
หันก้นให้ด้วย
ก็เมิน kibble หมาไปเลย อาหารหมาคือไม่กินอีกต่อไป หัวสูง
ปล่อยนะ ไม่กินแล้วอ่ะ ไม่กิน น้อย อันนี้
ไม่กินเลย คุณแม่ spoil หมาหรือเปล่าคะ
ตกใจ ใช่ เขากินไอ้นู้นน่ะแต่เขายังไม่อิ่มงั้นต้องรอก่อน
ไอ้นู้นที่แม่ว่าก็จะหน้าตาประมาณน
ขาหมูเยอรมันี้ แล้วก็สเต็ก
แล้วก็หน้าตาประมาณนู้น แล้วเดี๋ยวไอ้นู้นเนี่ย น้องปันกำลังหั่นอยู่ก็คือ
อันนี้คือลิฟ
ribs ซี่โครงไปเลย หมาเนี่ยโอ้
มันมีเครื่องปรุงเยอะเกินไปเด็กๆกินไม่ได้
อ๋อ อันนู้นเราไม่ให้กินนะ แก้ข่าวนิดนึง เราไม่ให้กินเพราะว่ามีเครื่องปรุงเยอะเกินไป นะจ๊ะ โชคดีสำหรับมนุษย์อย่างเราไม่ต้องแบ่งหมา ดีใจไหมคะ ปกติโดนหมาแย่งกินตลอด
มาอีกแล้ว อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้อง
มาอีกแล้ว
แล้วเวลามันมอมแล้วก็มาบ่นว่าหมาเหม็นหมาเหม็น
รู้จักไหม เนี่ยแล้วซี่โครงหมู
แล้วเดี๋ยวถ้าหล่นเปื้อน จะ ไปซักอีก
อร่อยนะดูดิ
เปล่า ไม่หล่น หนูเทไอ้นี่ใส่นี่ให้หน่อย
เอาเขียงไม่ได้วางลงเขียงเลย
แล้วก็เททิ้ง ไม่ต้องมาไอ้นี่ใส่นั่น จบ โอ๊ยเมาล้นตัวแล้ว เสียละ ทำไมรู้ไหมตอนแรกเขากินอันเนี้ยเขาก็โอเค พอหนูให้กินเนื้อเมื่อกี้กินริบอายอ่ะเขาไม่กินหมูอีกเลย
เอ้า
ก็นี่ไง เขานั่งรอริบอาย
อีริบไอหมดแล้วโอ้ยแย่แล้วฉันทำให้หมา spoil
จัดจิ้งอยู่อ่ะ
<laughs> ให้กินแค่ชิ้นเดียวชิ้นเล็กๆอ่ะ
ใช่มันไม่ใช่ความผิด
แล้วเขาก็เลยเลิกกินหมูไปเลย
อ่ะกินกินกิน
อันนี้ก็กินก็ได้
อะไรเสียงแปลกๆบนอะไร
บ่นบ่นบ่นเขาไม่พอใจอ่ะ
เนี่ยพูด
วันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นๆจะเป็นเวลาที่ใจหาย
หลังจากที่นั่งทานข้าวมาสักพักนะคะก็มีดนตรีสดแล้วคือถูกใจคุณพ่อมาก
แม้ วันคืนเดือนผ่าน ใจฉันยังรำพึงถึงเธอ
นี่
สิ่งที่เคยสัมผัส
ใน happy ที่สุดในโลก
ยังจำยึดมั่นตราตรึง
เพลงที่พ่อชอบ
ยังฝังอยู่กลางใจ
นี่คือคุณพ่อที่พยายามทำให้จาจังเดิน แต่จาจังไม่เดิน ไม่เดินเด็ดขาดหาแม่อย่างเดียวเลย แม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ต้องอุ้มต้องอุ้ม นะ
ไปไปหาไกล อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมมันไม่กิ่งไปไหนละ
นั่งรอแม่ดีกว่า
มันจะ
สำหรับบิงซูไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ
3 โมง
ก็คือชิล <laughs> นั่งยิ้มอยู่ในรถนั่นแหละ
หาอะไรทำดีกว่า นี่เดินมันหมดแล้วไม่เหลือ
แล้วเราก็วาร์ปมาถึง หาดหัวหิน ตอนนี้ยังไม่ถึงหาดนะนี่ อันนี้จะเป็นทางเดินไปหาดไกลเหมือนกันแต่เราเอารถมาจอด มีที่จอดแบบ limit มากนะ ถ้าเกิดใครเอารถมาต้องระวังนิดนึง พึ่งบุญพึ่งวาสนาเอาในการหาที่จอดนะจ๊ะ
ก็เพิ่งรู้อ่ะ
เพิ่งรู้ว่า
ว่าหาดหัวหินเป็นอย่างนี้ปกติไม่เคยมาแล้วเนี่ย
ครั้งแรกเลยมาหมาแม่แม่น้องน้องเดินไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินตามไป
ก็แม่
ให้ดูบรรยากาศตลาดนะคะ ก็มีของซื้อของขายของกิน เสื้อผ้าหน้าผม มากๆใหม่ๆ <laughs> มีเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าจะเดินก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่านี่เลย เราเดินกันก็แทบจะ เต็มถนนแล้ว แล้วก็ในนี้ก็จะมีมอไซค์วิ่งด้วย อุ๊ยอุ๊ยน้องสาวซื้ออะไรคะเนี่ย น้องสาวเห็นข้าวโพด ว้าว ไม่เป็นไร นี่ ข้าวโพดปิ้ง
ใส่หมานั่นแหละใส่ของหมา มันจะได้ไม่เกะกะเราระวังแก้วนะ
ใครจะขี่ม้าบ้าง
เออ
เอาหมาขี่ม้า
ขี่ม้าไหมลูก ก็ดีนะหมาขี่ม้า
เอาหมาขี่สกูตเตอร์ดีกว่า
มีคนได้กินข้าวโพดแล้ว แล้วก็มีคนที่อยากกินข้าวโพด ดูดิทำปากมอมแมบมอมแมบ
ขี่ม้าไหมขี่ม้ากับแม่ไหม
ที่นี่มีม้าให้ขี่ มีผ้าใบให้นั่งด้วย
มีนั่นไงนั่นไงม้าม้าม้า อูไม่เอาหรอกม้าแดดร้อน
ถ้าเกิด สั่งอาหาร5อย่างเนี่ยเขาให้นั่งฟรี แต่ไม่งั้นเสียคนละ100
เฮ้ย อ๋อ
นะจ๊ะ
หนึ่งสองทั้งหมด
กติกาคือสั่งอาหาร4อย่างฟรีผ้าใบ 5คน
ห้าอย่าง
แต่พอดีเรามา6คน
ต้องห้าอย่าง
ก็เลยต้องสั่ง 5อย่าง
เออก็เลย ห้าอย่าง
นี่นะคะ มนุษย์แม่
ไม่ลำบากเลย
อาหารก็ต้องสั่งหมาก็ต้องเลี้ยง
ใช่ happy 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 เลย
นี่เพิ่งใส่รองเท้าเสร็จบิงบิง หนูจะได้เหยียบทรายครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
งง พร้อมแล้วปะ อึ๊บ อึ๊บ
เปิดกล้องยัง
อึ๊บ
เออรอดขา เออ มา สบายถูกไหม
กลับบ้านดีกว่า ไปแล้ว
โอ้เจอหมาใหญ่เจอหมาใหญ่แล้วน่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกจากชุดน้องก็ได้ค่ะ
เดินไปหาหมาใหญ่เลย อ๋อ
ทำไมนะ
บิงซู
ซูเคยเห็นม้าไหมนู่น ตัวใหญ่เลย งง กลัวแล้วกลัวแล้ว
มามามาอุ้ยหมาเต็มไปหมดเลย
มีแต่หมา มันเปียกอะดูดิ เปียกอะ เปียกอะ เฮ้ยเฮ้ย ใส่รองเท้าด้วย โอ้
แล้วชีวิตแม่หมา
อย่าเดี๋ยวอย่ากวนพี่
ชีวิตแม่หมานะครับ
ชีวิตแม่มา
ภูมิใจลูกสาวไหม
ภูมิใจที่สุดในโลก
อ๋อ
เขากล้าเดินซ้ายอีกคนไม่กล้าเดินนะอีกคนเกาะแม่แน่นเลยอ่ะ
กำลังเกลียดน้อง
ไปน่ารักแถวแถวน้องเลย มาบิงมา เลอะเลอะ
เดี๋ยวรอจานก่อนจานกำลังใส่รองเท้า
เอาหรอ
ไหนวันนี้หมาน้อย
กล้องหนูว่าทิ่มแต่ทราย
ว้าว
กล้องเขายังถ่ายได้อยู่มันก็ไม่รู้เนี่ยมีแต่ทราย
อ้าวเลอะ
โอ้ยเลอะอีกหนึ่ง ไปหาซูดูซูซูไม่ยอม เดินมา ตรงนี้ดินมันยวบ เดินที่สองจึกหยุดสองจึกหยุด
ทั้ง
ช็อกไปแล้วอ่ะ
ใส่
อาหารจานแรกหอยแมลงภู่อบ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 
ไข่แมงดา
ไม่เป็นไรไม่ต้องยกมาถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่
ยำวุ้นเส้น
สลับให้สลับไปสลับมา
อืม หืมนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือปลาหมึกย่างที่ยังไม่มา บรรยากาศดีมาก10 10 10 10 10ดูสิ อร่อยไหมคะ
ก็โอเค
ถ้าเกิดให้ดูบนโต๊ะเนี่ยอะไรอร่อยสุด กุ้ง แล้วปันนะอะไรอร่อยสุด นี่หอยแมงภู่อบอ่ะป๊อป กุ้งในยำวุ้นเส้น กุ้งในยำวุ้นเส้นหนูอันนี้ specific มากแม่ล่ะคะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
สดมากตัวใหญ่มากอร่อยมาก
ว้าวแล้วกันล่ะคะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ถ้าไม่มีใครชอบเหมือนฉันเลยนี่ number one ปื้มชอบอันนี้ และแล้วสิ่งที่เรารอคอยก็มาแม่บอกว่าไม่ผิดหวังเลย
ตอนแรก ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบอาหารริมทะเลจะชืดๆแบบงั้นๆแหละแต่เอาจริงๆรสชาติหรือว่าถึงแม้จะโดนความเย็นของลมโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอร่อยอ่ะ
ใช่รสจัดด้วยยำก็รสแซ่บนะแล้วก็
อืม
ปลาหมึกนี่สดมาก
แต่พ่อนะพ่อสั่งเขาว่าเอารสจัด
ตะกี้ชิมแล้วชอบมาก
เขาถามว่าจัดแค่ไหนพ่อก็เลยบอกจัดว่าอร่อย
<laughs> รีบเอาเข้าปากจะได้ไม่ต้องตอบ
อร่อย
มะหมานะคะหลังจากที่กินอิ่มแล้วก็ยิ้มร่าเลยโอ้โห สบายไหมเอ่ยอิ่มไหม
และแล้วสำหรับวันนี้เราก็กลับกันแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจเดี๋ยวจะไปนั่งเล่นที่ห้องแบบเอาบรรยากาศริมเลเหมือนกัน แต่ว่าก็นั่งแบบว่า ระเบียงชิลๆอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยต้องกลับจาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะหาดหัวหินใช่ปะ
ใช่
อุ้ยแต่หาดโอเคนะ แล้วก็อาหารอร่อย ตอนแรกก็คิดว่าอาหารไม่อร่อยหรอก อาหารก็คงเหมือนทะเลทั่วไปที่แบบทำแล้วจืดชืดอ่ะ แล้วเวลายกมาแล้วก็มาเจอลมเจออะไรคงไม่อร่อย
หมา
ที่ไหนได้สดใหม่อร่อยมากเลยจ้า ไม่ผิดหวังจ้า ไปกลับบ้าน
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย